กลางกลางกลางดึงดึงหน่อย
เอลสูมันอยู่
เฮ้ยโทษโทษโทษ
รอแล้วรอแล้ว
ไอ้ลิ้นไอ้ลิ้นไอ้ลิ้นโดนไอ้ลิ้น ไวโอไวโอตามไวโอ
สวยสวย
ไวโอได้หมดได้หมดได้หมดผมไหลผมไหล
ล้างแล้ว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 
ลุงลุงสโลว์หน่อย
ได้ได้ได้แล้วสวยไหลไหลไหล
เอาเอาดีเอาดี
เอาว่ะพ่อบ้าน
และวันนี้เรามากับลุงเต่า
เดี๋ยวจะไม่
ฮอตเฮด
เราไม่ต้องใช้ก็ได้สกงสกิลติด
พ่อบ้านเกมมิ่งและปีโป้นะครับผมและลินชาแนล
ไม่เลือกแต่แรกอะถ้าเลือก
เฮ้ย
เจอใครทัดหมดนะนี่นี่
เฮียมันไม่ได้คืน
โดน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 เอาดิซิปอะมาดิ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 มา
รอดักเมดให้ผมรอดักเมดให้
มามามาบังอยู่บังอยู่
เมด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 เข้าผมได้เมด
สวยสวยสวยพ่อบ้านสวยพ่อบ้าน
ต้องเซฟิก
มันห้าวอ่ะมันห้าวอ่ะมันห้าวอ่ะ
โอ้ย
ทีเดียวเอ็ดปาม
ได้อยู่ไหนอ่ะ
วิกเตอร์หายจ้าไปกลางกลาง
อุ้ย เจอเข้า
ไว้ต้องปล่อยต้องปล่อยกลางปล่อยแล้วนะแม่งมาห้า
โอ้
วิกเตอร์ลงไปแล้วลุง
ยัดยัด
วิกเตอร์ลงไปแล้วลุง
ไม่รู้จะเอาไงจะวะ
ว่าต้อง
ลงแต่มาละ
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ
แต่ว่า
มันเลื่อนโลแต่เราทำอะไรมันไม่ได้ว่ะพ่อบ้านเอาไหมพ่อบ้าน
เอาเดียวดิ
ปิดเอาปิดนะมาดิมาดิมาดิ
สวยไหลเนี่ย
พ่อบ้านมาพ่อบ้านเอาดิลิปโป้เอาดิลิปโป้
ลิปโป้หน่อยลิปโป้เออ
ลิปโป้หน่อยลิปโป้ วิ่งลิปโป้เอามัน
เฮ้ยมันเข้าป้อมติดตัง
เออ
ล่างบอมล่างบอมล่าง สมแล้วที่เป็นเทพเจ้าของแห่งสงคราม เป็นไงเป็นไงเป็นไง
จริง อุ้ยมันมีแท็บผมว่าเอลสูมันแปลกๆนะมันมีแท็บเหรอ
น่าจะมีแถบน่าจะมีแถบ
มันแปลกใช่ป่ะใช่ป่ะมันมันมันรู้ดีเกินเนี่ย
ว่าในทุ่งหญ้าเอ้ย Oh no มีแท็บนะ
ระวังนะระวังนะขึ้นบนเลยนะ บ้านเรียบร้อย
นี่แหละระดับ
เฮ้ยสวย
สวย ล่างไปยาวๆขอได้ป้อมลุงลุงลุงขอเราขอเลยโบ๊ะโบ๊ะป้อมเลยลุงเร็ว
สวยสวยสวยลิ้นสวย
คุณเข้าแล้ว
แค่แค่นี่แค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 ่
ตีไปตีไป
ตีป้อมนี่หาย
ไอ้ไม่ลุง
ล่างไม่ตกกัน
เออ
เออเอาแม่งดิแม่งดิเนี่ย
เออลุงเอาสตาร์ทให้โดนดิลุงเออ
เอาดิ
ตีป้อมตีป้อมก่อนถ้าไม่ได้ก็ตีป้อมถ้าไม่ได้ก็ตีป้อมตีป้อมไม่แตกตีป้อมไม่แตก ป้อมไม่แตกป้อมไม่แตก
ลุงตู่ลุงตู่
ป้อมไม่แตกป้อมไม่แตกเร็ว สวยสวย
เป็ดเอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ยป้อมไม่แตก
แย่งทางแย่งทาง
เฮ้ยข้างบนเล่นได้นะข้างบนเล่นได้นะเราห้านะเราเราห้าเกียร์เล่นข้างล่างให้แล้วบุกได้นะบุกได้
ปิดปิดพี่โอปิดพี่โอ
กลางกลางกลางดึง
เอลสู
ดึงหน่อย
เอลสูมันอยู่
เฮ้ยโทษโทษโทษ
รอแล้วรอแล้ว
ไอ้ลิ้นไอ้ลิ้นไอ้ลิ้นโดนไอ้ลิ้น ไวโอไวโอตามไวโอ
เข้าเข้า
สวยสวย
ไวโอได้หมดได้หมดได้หมดผมไหลผมไหล
ล้างแล้ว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 
ไปไหนไปไหนไปไหนมาคุยก่อน
ไหลผมไหลผมไหล
โลไปเอาดิ
ผมไหลผมไหล
เอาว่ะเอาจัดเลยว่ะ
เออยังไงยังไงเปิดเป้าเปิดเป้าเปิดนี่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 
เปิดนี่เปิดนี่เปิดนี่ไวโอไวโอ
โอ้ย
โอ้สวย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 
โอ้แม่งฟิกหนีอ่ะ
ต่อยปีต่อยปีต่อยปีอยู่ต่อยปีอยู่ตันสาม
โอ้สวยสวยโอ้แอคตามก็สวย
เขาได้
ผมได้หมดผมได้หมดผมไหลผมไหล
เอาเลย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 
อะไรลิกเตอร์อะไรลิกเตอร์อะไรลิกเตอร์อะไร
สวยสวย
แม่งเมื่อกี้มันจะยกเว้ยแล้วมันโดนตันคนเดียวยก
ขวาแตกเลยขวาแตกเลย
เออมันนี่ไม่ได้
ลุงลุงสโลว์หน่อย
ได้ได้ได้สโลว์แล้วสวยไหลไหลไหล
เอาเอาดีเอาดี
เอาว่ะเพราะว่า
จบไปหน่อยนะจบไปหน่อยนะกูตายแล้ว
เอาดีเอาดีเอาดี
รอไว้รอไว้รอไว้ครับป้อม
จบเลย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 
จบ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 
ได้จบได้จบได้
แทงแทงแทง
หน่อยอีลูเมียแท
แทงคีบดิมึงอะแทงที่ไหนมึงอะแทง
แทง
มึงอะแทง
ตีบ้าน
กูเป็นไอ้ที่ไหน
บอดี้บ้าน
ตีบ้านเฮ้ยตีบ้านเออ
ไอ้เหี้ยโคตรแอคเลยทีมนู้นอะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย